พระราชาพระองค์หนึ่งเมื่อขึ้นครองราชสมบัติได้ประกาศว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ทรงเป็นนิยาม แห่งความดี
ดังนั้นพระองค์จึงปกครองบ้านเมือง
เป็นอัญ มณี
ด้วยทศพิธราชธรรม
ที่เลิศล้
พระองค์ไม่เคยเสวยความสุขในพระราชวังเหมือนพระราชาพระองค์อื่น
ำสดสวยใส
ส่วนมากจะเสด็จไปตามหัวเมืองทั่วทุกภูมิภาค
กระจ่าง สว่างด้วยธรรม
ในมือถือแผนที่สะพายกล้อง
ด้วยน้ำพระทัย
เดินตรวจตราความเป็นอยู่ของประชาชน
ที่เมตตา
ที่ใดเป็นถิ่นทุรกันดารทรงทำให้เจริญรุ่งเรือง
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี
ที่ใดมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้ว ทรงสอนให้ประชาชนไม่ให้ประมาทมัว้เมา ให้ดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง
แค่ได้ชมพระบารมี
ทรงทนุบำรุงกิจการพระศาสนาศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมด้วยความเคร่งครัด
ก็ยิ้มถึงน้ำตา ถ้าหากให้อธิบาย
บำรุงพระสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่สร้างวัดวาอารามให้เจริญรุ่งเรือง
เหตุผล
ตลอดพระชนมายุของพระองค์
นานา
89 ปี
คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี
ครองราชย์ 70 ปี ทรงดำเนินโครงการต่างๆ มากกว่า 4,000 โครงการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทย
เมื่อสิ้นพระชนม์แล้ว
ด้วยธรรมะของพระราชา
ประชาชนต่างโศกเศร้าโศกาอาดูรและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ตลอด
หวังให้เรา ชาวประชา